เขาถามว่าแอดกินอะไรทำไมเสียว
คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมได้เห็นหน้าเห็นตากันหน่อยละกันนะครับไม่ได้เห็นหน้ากันมานานแล้วนะฮะวันนี้ผมจะมาทำคลิปนะครับผมต้องพูดว่ามันเป็นคลิปตอบคำถาม Q&A เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ผมเนี่ยทำคลิปไว้ตอนเช้านะให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาคอมเมนต์นะครับผมว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็อยากถามอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาตอบนะอ่ะรวดเร็วทันใจมากนะครับผมทำคลิปไปเสร็จปุ๊บทำคลิปตอบเลยทันทีนะครับก็มีคนเข้ามาถามนะหลายๆคนก็มาถามอยู่อาจจะไม่มากเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่คลิปละครคนเลยแบบว่าไม่ได้เข้ามาดูกันเยอะนะครับแต่ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลที่กด Subscribe นะครับ 70,000 นะครับผม 70,000 Subscribe ต้องบอกว่าเราอยู่กับช่อง TheRaChannel เนี่ยมากันครบปีแล้วนี่ก็จะครบปีแล้วเหมือนกันนะเพราะว่ามันจะครบรอบอังกอร์แล้วนะครับผมคือผมเนี่ยทำช่อง TheRaChannel เนี่ยตั้งแต่เริ่มทำก็จะเป็นช่วงที่เอาอังกอร์ในเวอร์ชันช่อง7กับช่อง3นะครับผมเอามาทำคลิปเหมือนแบบเปรียบเทียบกันนะครับผมหลายๆคนก็จะติดตามผมมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยละกันนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามนะครับผมทุกๆคนที่เข้ามาถามกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคำถามอะไรอาจจะแบบว่าไม่กี่คนแต่ว่าทำนะเดี๋ยวเราจะมาตอบกันแล้วกันนะครับเริ่มแรกก่อนแล้วกันนะครับผมคนแรกเลยนะครับผมคุณน้องรักนะครับผมเขาถามว่าแอดกินอะไรทำไมเสียว ทำไมเสียวเพราะจังฟังเสียงไม่เคยเบื่อเลยค่ะอ๋อเสียงทำไมเสียงเพราะจังนะครับผมกินอะไรทำไมเสียงเพราะจังก็ไม่ได้กินอะไรครับผมก็กินปกติฮะกินผลไม้กินวิตามินซีเสียงเพราะเหรอครับผมจริงๆแล้วผมเป็นคนชอบร้องเพลงถ้าสังเกตว่าเพลงประกอบคลิปเพลงอะไรเงี้ย cover เพลงประกอบละครอะไรเงี้ยผมจะร้องเพลงก็เลยแบบว่าอาจจะแบบมีโทนเสียงที่มันแบบว่าเหมาะกับการร้องเพลงนะครับผมแล้วผมเคยเป็นดีเจออนไลน์ก็เลยทำให้แบบว่าพูดมันก็เลยแบบว่าอาจจะแบบคล่องหน่อยหลายๆคนก็ถามว่าเอ้ยผมเป็นดีเจหรือเปล่าทำไมแบบพูดเหมือนเป็นดีเจนะครับผมเคยเป็นดีเจออนไลน์มันก็เลยพูดเยอะพูดแบบไร้สาระเยอะนะครับผมแต่ก็เลยมาพูดทำคลิปได้คล่องนิดนึงนะฮะอ่ะโอเคนะครับผมตอบคำถามแรกกันไปนะครับคนต่อไปครับผมมิสเตอร์เบียร์ครับเขาบอกว่าอยากให้คลิปมโนละครภาคต่อครับอยากให้ทำคลิปมโนละครภาคต่อน่าจะประมาณนั้นนะครับผมก็เลยถามเขาว่าเรื่องอะไรครับเรื่องอะไรก็ได้พี่ผมดูหมดแหละพามเหมือนแบบว่า เหมือนแบบเฮ้ยช่วยเกาหลังให้หน่อยสิเอาคันตรงไหนล่ะจะได้เกาได้ถูกเกาทั้งหลังนั่นแหละคันทั้งหลังอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยว่าเหมือนมันกว้างนิดนึงนะครับผมอ่ะคลิปมโนเนี่ยผมก็จะทำอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็ดูกระแสว่าแบบเฮ้ยมีคนดูเรามากน้อยแค่ไหนนะครับผมหลังๆเนี่ยถ้าใครสังเกตเนี่ยก็จะเห็นว่าช่องผมเนี่ยยอดวิวเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆนะครับผมหลังๆเนี่ยก็จะเห็นว่าเฮ้ยไม่กี่ร้อยเองไม่กี่ร้อยวิวเองทั้งๆที่คน Subscribe เนี่ยโหตั้ง 70,000 คนนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่ว่าเราก็ไม่หยุดทำคลิปนะเพราะว่ายังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ยังดูคลิปของเราอยู่นะครับพูดถึงคลิปมโนนะครับผมเนี่ยเคยทำคลิปมโนมาแล้ว5 ครั้ง 5 เรื่องนะครับผมเริ่มต้นด้วยเรื่องเสา5นะครับผมเสา5รีเมคค่ายพอดีคำนะครับซึ่งถ้าใครดูคลิปมโนของผมเนี่ยจะเห็นว่าผมเนี่ยตั้งชื่อคลิปว่าด่าได้มโนทั้งคลิปนะครับซึ่งเป็นอย่างนี้ทุกคลิปเลยนะครับผมเคยทำเสา5รีเมคนะครับผมของค่ายพอดีคำแล้วก็พอกระแสคลิปนั้นน่ะโหคลิปแรกรู้ป่ะทำไปคนดูตั้ง 70,000 คนนะอาจจะเยอะสำหรับผมไงแต่ว่ามันอาจจะไม่เยอะสำหรับเอ้ยคนดูเยอะทุกคนอาจจะแบบมองเป็นล้านวิวอะไรอย่างงี้แต่ของผม 70,000 นี่เยอะแล้วนะครับแล้วคลิปแต่ละคลิปเนี่ยมันก็แบบ drop ลงมาเรื่อยๆนะครับผมคลิปต่อไปนะครับผมที่ผมทำคลิปมโนก็เป็นเสา5ทับทิมสยามนะครับอันนี้ผมให้รีเมคค่ายนายบีเวอร์ฟิล์มนะครับเรื่องต่อไปครับผมพระจันทร์ลายพยัคฆ์ครับรีเมคของค่ายพอดีคำครับส่วนเรื่องต่อไปนะครับผมเป็นจิตสังหารไตรภาคครับจิตสังหารเดือนเดือดแล้วก็คมคนนะครับอันนี้ผมให้ช่อง3รีเมคเพราะว่า ผู้ประพันธ์เนี่ยเขาย้ายไปอยู่ช่อง3นะครับให้ค่ายเมตตามหานิยมนะครับผมเป็นคนสร้างนะครับในคลิปมโนนั้นนะครับส่วนคลิปมโนล่าสุดเลยเพิ่งปล่อยไปไม่นานนะครับผมก็เรื่องลุยนั่นเองนะครับลุยเนี่ยผมให้รีเมคโดยค่ายดีด้าวิดีโอนะครับคลิปนี้นี่ก็เป็นคลิปล่าสุดที่ผมเพิ่งทำไปนะครับกระแสก็เงียบเหงานะครับผมอย่างที่ผมบอกว่าหลังๆเนี่ยคลิปมันก็ไม่ค่อยมีคนดูมากเหมือนเมื่อก่อนนะครับโอเคครับคำถามต่อไปนะครับผมอยากให้ทำละครช่อง7อย่างเดียวเท่านั้นนะคนน่ารักจะใครละนะครับต้องบอกเลยว่าผมทำไม่ได้ครับผมไม่สามารถที่จะทำช่องใดช่องหนึ่งได้นะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่า 70,000 คนเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแฟนละครช่อง7อย่างเดียวเพราะว่าไม่งั้นน่ะผมทำคลิปละครช่อง7ปุ๊บต้องมีคนดูครบ 70,000 คนซึ่งมันไม่ใช่อย่างแน่นอนถูกปะนะครับในช่องของผมเนี่ยมันจะถ้าใครติดตามผมมาตั้งแต่เริ่มต้นทำช่องแรกๆนะครับผมทำเริ่มต้นด้วยการทำอังกอร์เปรียบเทียบกันระหว่างช่อง7กับช่อง3นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยแฟนช่อง3กับแฟนช่อง7เนี่ยก็จะเข้ามาเหมือนแบบว่าอาจจะมีว่าเฮ้ยเราชอบช่อง7นะเฮ้ยเราชอบช่อง3นะทำให้แฟนละครทั้งสองฝั่งเข้ามากด Subscribe นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำข่าวเกี่ยวกับละครบู๊มาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นละครบู๊ช่อง3ช่อง7ช่อง5ช่อง2ช่องอะไรผมทำละครบู๊มาตลอดนะครับผมจนมีกระแสนะครับผมของโซเชียลบางเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจ้าสมิงนะครับผมหรือเป็นเรื่องหัวใจศิลานะครับเรื่องหัวใจศิลาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ประสบผลความสำเร็จนะกับการทำคลิปของผมนะครับเพราะว่าภายใน1เดือนเนี่ยคน Subscribe เพิ่มถึง 20,000 sub นะครับก็เลยทำให้ผมเนี่ยจะไม่สามารถทำแค่คลิปละครของช่อง7สีได้นะครับเพราะว่ามันต้องทำในทุกๆคลิปทำใน ทุกๆคอนเทนต์ที่ผมคิดขึ้นมานะครับแต่จริงๆแล้วหลักๆเนี่ยหลายๆคนก็จะรู้ว่าผมเนี่ยจะเน้นไปที่ละครบู๊นะครับส่วนมากนานๆทีเนี่ยถึงจะทำละครที่เป็นแบบเป็นกระแสนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็อยากได้ยอดวิวเราอยากได้คนที่มา subscribe ให้เราได้เยอะๆเพราะว่าสิ่งที่ผมต้องการในการทำคลิปก็คือผู้ชมที่มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า 100,000 sub เนี่ยหลายๆคนก็จะรู้ว่ามันจะมีรางวัลที่เป็นโล่เงินนะครับผมก็หวังว่าจะได้ 100,000 sub ภายในปีนี้แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับผมซึ่งมันเป็นรางวัลของคนทำคลิปอย่างผมเนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรายได้ครับซึ่งถ้าคนดูเยอะๆเนี่ยมันก็จะสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวผมเองทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับต้องบอกเลยว่าแบบเฮ้ยยอดวิว600ยอดวิว 1,100 ยอดวิว 1,200 อะไรเงี้ยคือรายได้มันแบบเป็นเศษเสี้ยวเป็นเศษเสี้ยวมากนะแบบว่าไม่กี่บาทนะไม่กี่บาทคือแบบไม่ถึง10บาทด้วยซ้ำนะครับบางทีคืออ่ะเอาง่ายๆ1เหรียญก็30กว่าบาทนะครับ1เหรียญเนี่ยก็ประมาณ10,000วิวอ่ะพวกคุณดูคลิปผมประมาณแบบ1,000วิว1,000วิว1,000วิวผมต้องทำเป็น10คลิปกว่าผมจะได้เงิน30บาทอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคซึ่งเป็นคำตอบว่าผมก็ไม่สามารถทำช่อง7อย่างเดียวได้แต่ว่าทุกคนที่ติดตามผมมาเนี่ยก็จะรู้ว่าผมอะส่วนใหญ่ผมจะทำช่อง7ซะส่วนใหญ่เลยแหละซะเยอะเลยแหละเพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าผมทำเกี่ยวกับละครบู๊ซึ่งช่อง7เนี่ยทำละครบู๊ตลอดนะครับช่อง3เนี่ยจะนานๆทีที่จะได้ทำนะครับแล้วก็ช่องอื่นช่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็มีบ้างนะครับผมที่พูดถึงนะครับหนักเมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วก็จะเป็นเรื่องของใจศิลาที่จะพูดถึงตลอดนะครับอ่ะโอเคครับคุณต่อไปครับผมชิดาภานะครับผมเขาบอกว่าอยากให้ทำคลิปของอ๋อมเล่นละครมากี่เรื่องทำคลิปเรื่องอินซีแดงที่อ๋อมเล่นด้วยนะคะขอบคุณค่ะคลิปของอ๋อมนะครับผมพอดีว่าผมตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าเขาทำรวมละครเนี่ยรวมละครที่พี่อ๋อมอรรถพันธ์เล่นนะครับว่าเล่นมากี่เรื่องอันนี้ทำคลิปเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ปล่อยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับส่วนคลิปเรื่องอินซีแดงเนี่ยผมทำไว้เยอะแล้วนะครับผมทำไว้พูดถึงเรื่องอินซีแดงจนแบบไม่รู้จะพูดอะไรแล้วยังไงก็ต้องรอติดตามตัวละครจริงๆเลยละกันเพราะว่าผมทำคลิปมาหลายคลิปแล้วผมพูดถึงอินซีแดงเนี่ยประมาณ5คลิปนะครับผมก็จะมีตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับที่พูดถึงเรื่องอินซีแดงก็จะเมื่อรู้ว่าเขาเนี่ยจะสร้างเรื่องนี้นะก็เป็นคลิปค่ายนายบีเวอร์ฟิล์มโอลิเวอร์บีเวอร์นะครับผมรีเมคละครบู๊อินซีแดงปี 2562 ช่อง 7 HD อ๋อมแอนโบนะครับอันนี้เป็นคลิปแรกที่ผมทำอินซีแดงนะคลิปต่อไปนะครับผมค่ายนายบีเวอร์ฟิล์มโอลิเวอร์เปิดละครบู๊เรื่องใหม่กุหลาบเกาะเพชรและอินซีแดงปี 2562 ซึ่งแน่นอนผมทำตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะครับอีกคลิปนึงนะครับผมอินซีแดง The Red Mask 2019 เอาภาคไหนมารีเมคใครคือปีศาจดำอันนี้คือคลิปที่ 3 ที่ผมทำเกี่ยวกับอินซีแดงและนะครับผมคลิปที่พูดถึงอินซีแดงเนี่ยล่าสุดก็จะเป็นอัปเดตละครบู๊อินซีแดงค่ายนายบีเวอร์ฟิล์มอ๋อมแอนโบเรื่องย่อเตรียมพังงานอีกครั้งนะครับอันนี้เป็นการอ่านเรื่องย่อนะครับที่ทางช่อง7สีเนี่ยปล่อยมานะครับอันนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่ผมพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องอินซีแดงแบบเต็มๆนะครับแล้วก็มีคลิปย่อยก็จะเป็นคลิปที่พูดถึงโบเมลดานะครับนางเอกละครบู๊เบอร์ต้นๆของช่อง7สี โชว์ลีลาบู๊ในพัชรมนตาและอินทรีแดงอันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับการพูดคุยของโบเมลดานะครับซึ่งผมก็พูดถึงอินทรีแดงเนี่ยไปหมดแล้วยังไงก็ทุกคนเนี่ยต้องรบกวนนะเลื่อนดูคลิปเก่าๆของผมนิดนึงเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอยากให้ทำคลิปนู้นคลิปนี้บางทีผมทำไปแล้วนะบางทีผมไม่มีเวลามาตอบเนี่ยก็ไม่ได้เอาลิงก์เนี่ยมาแปะให้ทุกคนนะครับอินทรีแดงผมทำไปแล้วนะฮะผมโอเคยังไงก็ฝากติดตามคลิปเก่าๆด้วยแล้วกันนะจริงๆแล้วผมทำมาโอ้โหหลายร้อยคลิปมาก 400-500 แล้วมั้งป่านนี้นะครับโอเคครับคนต่อไปครับผม Timeline 9 Time นะครับถามว่าสามารถเปิดสร้างรายได้ในทุกคลิปไหมครับนะครับสามารถเปิดได้ทุกคลิปไหมต้องบอกว่าไม่ทุกคลิปนะครับล่าสุดนะครับผมที่ผมทำคลิปถ้าใครได้ดูนะใครติดตามช่องผมเนี่ยจะเห็นว่าผมเอาคลิปเรื่องผู้บ่าวอินดี้ยาหญิงเตอตอนที่พี่เวียนะครับผมเขาเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านแล้วผมก็ไปตัดต่อเอานายกนะครับผมนายกของเราเนี่ยมานะครับไม่ได้ถูกบล็อกรายได้เพราะว่าท่านนายกนะแต่ว่าถูกบล็อกรายได้เพราะว่าผมเอาเนื้อหาที่เป็นตัววิดีโอของทางช่อง7สีต้นฉบับเนี่ยเอามาเยอะจนเกินไปนะครับผมยาวจนเกินไปซึ่งถ้าใครทำคลิปเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าใครทำคลิปเนี่ยคลิปที่มันจะไม่โดนลิขสิทธิ์ต้องแค่15วิเท่านั้นซึ่งผมเอามาโคตรเยอะนะครับผมซึ่งเนี่ยเขาก็ช่อง7เนี่ยเขาก็บล็อกรายได้ไม่ให้สร้างซึ่งอันนั้นเป็นการเตือนที่มันน้อยมากเพราะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะลบคลิปของคุณแล้วทำให้บัญชีของคุณอ่ะเป็นสีแดงแล้วโดน3ครั้งคุณก็ถูกปิดบัญชีไปเลยนะครับอันนี้คือเป็นความเสี่ยงนะครับผมที่ก็ไม่น่าทำหรอกนะครับโอเคอันนี้เป็นหนึ่งกรณีที่ไม่ได้รายได้นะครับอีกหนึ่งกรณีคือคล้ายๆแบบว่าผมนี่ชอบร้องเพลงใช่ไหมเพลงประกอบละครเนี่ยผมก็ร้องลงเหมือนกันนะครับอันนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นลิขสิทธิ์ของทางแกรมมี่ซึ่งเป็นเพลงของแกรมมี่อะไรเงี้ยเขาก็จะมาเป็นผู้ที่สร้างรายได้ในคลิปของผมเองซึ่งอันนั้นจะเป็นกรณีที่แบ่งรายได้กันนะครับซึ่งมันจะน้อยมากถ้าใครแบบทำคลิปจะรู้ว่ามันน้อยมากนะครับหรือว่าแบ่งรายได้กันเนี่ยบางทีเราแทบจะไม่ได้เลยมันอาจจะเป็นแค่แบบ 10% หรือแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์น่ะเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ในเพลงของเขาไงเป็นผู้แต่งเป็นอะไรเงี้ยถึงเราจะเป็นคนร้องเราจะเป็นคนตัดคลิปขึ้นมาเขาก็มีสิทธิ์ในรายได้ตรงนั้นนะครับเขาสามารถแย้งสิทธิ์ได้นะครับอย่างพูดยกตัวอย่างนะครับผมอย่างเพลงหัวใจของเธอที่ผม cover ต่อธนภพนะครับผมแล้วก็ประกอบหัวใจศิลาน่ะผมทำตอนนั้นยอดวิวประมาณ 200,000 แต่ผมได้สร้างรายได้เนี่ยได้เงินอยู่ประมาณ1เหรียญกว่าๆเองซึ่ง1เหรียญก็ประมาณ30กว่าบาทนะครับผมขนาดยอดวิว 200,000 นะแต่ว่าถ้าแบบว่าไม่ถูกเขาเนี่ยเอาลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นของเจ้าของเนี่ยผมก็จะได้เยอะกว่านั้นนะครับผมโอเคแต่ผมไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องรายได้ขนาดนั้นแต่ว่าก็ขอให้ได้ทำคลิปแล้วมีคนดูมีคนแชร์อะไรตรงนี้ก็จะเยี่ยมยอดมากกว่านะครับผมอันนี้ก็เป็นการตอบคำถามมีอีกกรณีนึงคือผมเคยทำคลิปนะครับผมอังกอร์นะอังกอร์เปรียบเทียบระหว่างจุดจบของหมวดฤทธิ์ทั้ง2เวอร์ชันนะครับแต่ว่าในคลิปนั้นน่ะหมวดฤทธิ์เนี่ยเขาตายโหดมากนะครับผมมีฉากยิงถูกฉากถูกเสือตะปบจนเลือดสาดอะไรเงี้ยมันแสดงให้เห็นถึงความรุนแรงของคลิปนะครับซึ่งถ้าเขาตรวจYouTube เนี่ยเขาตรวจเจอพวกเฮ้ยเป็นเสี่ยงต่อการก่ออาชญากรรมข่มขืนหรืออะไรเงี้ยเขาตรวจเจอว่ามันเป็นการฆาตกรรมหรือเป็นการอะไรเงี้ยเขาจะบล็อกรายได้ไว้ก่อนเลยครับเขาจะ มันจะเป็นรายได้ที่มันขึ้นเป็นสีส้มอะฮะแล้วเขาก็จะบอกว่าไม่เหมาะสมกับผู้ลงโฆษณาส่วนใหญ่ถ้าเราส่งคำขอไปก็ได้มันจะมีช่องให้เราส่งคำขอเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบนะครับซึ่งกรณีนี้เนี่ยทำให้ผมเนี่ยถูกลบบัญชีมาแล้วครับเพราะว่ามันจะทำให้เขาเนี่ยมาตรวจสอบในเนื้อหาของเราเยอะมากๆนะครับผมซึ่งมันจะทำให้มองว่าเราเนี่ยไปก๊อปคลิปใครมาหรือเปล่าทำไมคลิปมันถึงไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยหรือว่าคุณเนี่ยทำคลิปไม่เหมาะสมเยอะเกินไปเขาก็เลยแบบว่าหาข้ออ้างที่จะลบบัญชีเรานะครับอะไรอย่างนี้นะอะไรพวกนี้เนี่ยก็ต้องระวังนะครับผมถ้าเขาไม่ให้สร้างรายได้อย่าพยายามที่จะไปตัดต่อใหม่เพื่อให้มันสร้างได้หรืออะไรเงี้ยมันไม่ได้แสดงว่า เขาจะจับได้ว่าเราเนี่ยพยายามนะครับอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงนะผมเคยเหมือนกันสมัยก่อนที่แบบว่าเคยเป็นพวกก๊อปคลิปเนี่ยเอาพูดตรงๆนะผมทำ YouTube มาตั้งแต่ผมอายุน้อยๆแล้วอะผมทำแบบเป็นพวกก๊อปคลิปอะซึ่งสมัยนี้ก็ยังมีคนก๊อปคลิปนะมีบางช่องเนี่ยก๊อปคลิปผมไปเลยนะทั้งดุ้นเลยผมพูดอย่างนี้แหละก็ยังกล้าก๊อปไปแต่ว่าก็ช่างเขาไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวถ้าทนไม่ได้เดี๋ยวก็ไปแจ้งมันแจ้งได้ไงเพราะว่าผมเป็นคลิปต้นฉบับผมสามารถไปแจ้งคนที่ก๊อปคลิปได้นะครับผมให้ลบคลิปนั้นหรือว่าให้ปิดบัญชีเขาไปอะไรเงี้ยมันสามารถทำได้นะครับก็คือผมเคยก๊อปคลิปสมัยก่อนอะก๊อปคลิปของ Workpoint เป็นแค่แบบว่าเบื้องหลังคุณริวจิตสัมผัสอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วเอามาลง YouTube แล้วทาง Workpoint เนี่ยเขาก็ปิดการสร้างรายได้ครับผมก็ไม่ยอมนะผมไปตัดให้มันสั้นลงสั้นลงสั้นลงสุดท้ายเนี่ยก็เอามาลงพอมันเปิดสร้างรายได้ได้เขาจับได้ว่าเราพยายามที่จะลงของเขาอะหลังจากที่เขาปิดรายได้เฉยอะเขาก็ลบคลิปนั้นทำให้บัญชีผมเป็นสีแดงไปเลยนะครับอันนี้เป็นความเสี่ยงนะอย่าฝืนไม่ไหวอย่าฝืนนะครับโอเคครับคนต่อไปครับผมแคทเฉลิมฐานะครับลงมา2คอมเมนต์นะครับผมเม้นมา2คอมเมนต์นะฮะบอกว่าคมแฝก3ครับอังกอร์2ช่อง3หมายถึงว่าผมอยากให้ผมทำคลิปอังกอร์2ช่อง3แล้วก็คมแฝก3นะฮะต้องบอกว่าผมไม่ทำก็ได้นะเพราะว่าผมทำแม่งเป็น10แล้วอะเอาจริงๆนะอย่างที่บอกอะบางทีสิ่งที่คุณต้องการอะผมทำไปหมดแล้วโหผมทำคลิปมาแบบ 400-500 คลิปแล้วภายใน1ปีนะโคตรเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะพูดว่าอังกอร์เดี๋ยวพูดถึงคมแฝกก็แล้วกันคมแฝกเนี่ยผมทำมาแบบเยอะมากนะเป็น10กว่าคลิปเลยแหละนะครับคมแฝกภาค3ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับคมแฝกนะครับผมจุดต่อคมแฝก1กับ2ลุกค่าช่อง3 HD อ่ะอันนี้ก็เคยทำมาแล้วนะครับแล้วก็เคยเอาตัวสปอร์ตนะครับผมที่เป็น end credit นะครับผมของคมแฝกช่อง7เนี่ยเอามาลงนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับคมแฝกที่ถูกเกือบสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็มีคลิปนะครับผมไขข้อสงสัยว่าช่อง3จะสร้างรุกฆาตคมแฝก2ได้หรือเปล่านะครับผมแล้วก็มี end credit นะครับผมของทางช่อง3เนี่ยเอามาลงอย่างนี้เนี่ยก็เป็นเอามาลงสั้นๆก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่ต้นฉบับโดยแท้จริงนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเอามาตัดต่อเป็น sound ของตัวเองแล้วก็ เป็นเสียงของตัวเองที่ใส่เข้าไปนะครับมันก็เลยแบบว่าไม่โดนลิขสิทธิ์ไปอันนี้ก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับผมถ้าอะไรเสี่ยงจริงๆละถ้ามันเสี่ยงเราก็อย่าไปทำเลยนะฮะแล้วผมก็เคยทำคลิปนะครับผมอัปเดตผลงานนักแสดงถ้าคมแฝกจะมีภาค 3 ช่อง 7 HD นักแสดงชุดเก่าจะมาเล่นได้ไหมนะครับมหากาพย์คมแฝกผมก็เคยทำนะคมแฝก 1 คมแฝก 2 แล้วก็พูดถึงคมแฝก 3 ด้วยนะครับแล้วก็มีคลิปนะครับผมที่ผมทำนะครับเป็นรูปที่พี่ป๋อเนี่ยมาถ่ายรูปกับพี่โอนะครับผมแล้วเขาก็บอกว่าคมแฝก 3 มาแน่ป๋อณัฐวุฒิลงรูปคู่โออนุชิตพร้อมแคปชั่นคมแฝก 3 เร็วๆนี้นะครับอันนั้นก็เป็นคลิปเกี่ยวกับคมแฝก 3 นะฮะแล้วผมก็เคยมาอ่านเรื่องพยัคฆ์เดือดนะครับผมที่มีคนเอานิยายเนี่ยลงไว้ในทางกระทู้ต่างๆนะครับผมเรื่องคมแฝกภาค3เนี่ยแหละนะครับเคยถูกตั้งชื่อเอาไว้เพียงชื่อแต่สุดท้ายแล้วไม่ได้ทำนะครับอันนี้เป็นคลิปที่ผมเนี่ยได้ทำขึ้นมานะฮะซึ่งคลิปนี้เนี่ยมีคนให้ความสนใจเยอะมากเลยนะคนดูเป็นแสนอยู่เหมือนกันนะในช่วงนั้นนะครับแล้วก็เคยทำนะครับผมคลิปพยัคฆ์เดือดคมแฝก3มหากาพย์ละครบูช่อง 7 HD นะครับพระนางชุดเดิมเพิ่มเติมตัวละครหลักนะครับผมอันนี้ก็เอามาพูดย้ำกันอีกทีนึงเป็นการที่แบบผมเนี่ยเอามาพูดซ้ำพูดซ้ำเนี่ยเยอะมากนะครับผมนะฮะแล้วก็เคยเอาคลิปทั้งหมดเนี่ยมารวมเป็นการวิเคราะห์ยาวๆนะครับผม1คลิปนะครับตั้งชื่อว่าลุ้นกันยาวๆคมแฝกคมแฝก2ลูกคาดคมแฝก3พยัคฆ์เดือดนะครับผมอันนี้คือเอาตั้งแต่ต้นมาให้ดูกันเลยยาวๆนะครับแล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งทำไปเมื่อกี่วันนะครับผมทำคลิปนะครับผมเชียร์ที่คำพรพูดถึงละครบู๊นักสู้พันข้าวเหนียวภาค2และคมแฝกภาค3สร้างแน่นอนซึ่งอันนี้มันเป็นคำพูดที่พี่เชียร์เนี่ยได้พูดไว้ตั้งแต่ปี 2554 แล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่ได้สร้างแน่นอนมากกว่านะครับคมแฝก3เนี่ยผมพูดเต็มๆไปแล้วนะครับผมในคลิปพยัคฆ์เดือดแล้วนะถ้าใครเนี่ยอยากฟังเนี่ยไปหาดู search เลยนะครับผมใน YouTube เนี่ยพยัคฆ์เดือดนะครับผมของผมเนี่ยน่าจะขึ้นมานะครับเพราะว่าคมแฝก3เนี่ยเขาตั้งชื่อว่าพยัคฆ์เดือดไปหาดูได้นะครับผมทำมาเยอะมากนะเกี่ยวกับคลิปคมแฝกเนี่ยมาพูดซ้ำพูดซ้ำเยอะมากต้องบอกเลยนะครับส่วนอังกอร์นะครับผมอังกอร์2ของทางช่อง3ผมเคยนะครับผมทำคลิปมโนนะทำคลิปมโนตัวละครนะครับผมว่าถ้าอังกอร์ภาค2เนี่ยมาสร้างในช่อง3เนี่ยใครจะมารับบทเป็นใครนะครับผมก็ตั้งชื่อคลิปว่าอังกอร์2ช่อง3พระนางชุดเดิมเพิ่มเติมนักแสดงรุ่นหลานนะครับแล้วผมก็มโนนักแสดงไปนะครับแล้วก็คลิปต่อไปนะครับผมที่ผมทำนะครับก็จะเป็นคลิปนะครับผมถ้าช่อง3จะสร้างอังกอร์ภาค2ใครจะมารับบทเหล่านี้นะครับผมก็เป็นสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์นะครับผมว่าใครนะครับผมจะมาเล่นบทไหนในภาค2นะครับแล้วก็ล่าสุดที่ทำไปนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยไม่ได้ทำเกี่ยวกับอังกอร์ภาค2อีกเลยนะครับก็เป็นอัปเดตผลงานอัปเดตผลงานนักแสดงนะครับถ้าอังกอร์2จะสร้างถ้าอังกอร์2จะมีภาค3ช่อง 7 HD นักแสดงชุดเก่าเป็นยังไงบ้างนะปัจจุบันนะครับอันนี้จะเป็นคลิปล่าสุดเลยที่ผมทำเกี่ยวกับอังกอร์และปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้พูดถึงอังกอร์อีกเลยนะครับผมเพราะว่ากระแสมันก็เงียบไปแล้วนะเพราะว่าปีก่อนๆเนี้ยคนก็ดูกันเยอะนะโอเคครับคนต่อไปนะครับผมเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับคอมเมนต์นี้นะครับผมยาวมากนะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปอ่านกันก่อนนะผมจะตอบคำถามนี้นะครับอยากให้ทำคลิปหาสาเหตุว่า ทำไมไอ้โหดเลวดีอย่าทำให้กูเจ็บทำไมมันถึงเกลียดช่อง7แล้วสืบว่ามันได้เงินจากช่อง3เท่าไหร่และวิเคราะห์ถ้าช่อง3ยุบขึ้นมาจะทำยังไงแล้วที่ช่อง3ปลดพนักงานอย่างไม่เป็นธรรมเกิดจากสาเหตุอะไรและคิดว่าปีนี้ช่อง3จะขาดทุนไหมแล้วทำไมช่อง3ถึงคืนช่องทั้ง2ช่องขอบคุณครับ เค เป็นคำถามแบบเหมือนผมสอบปริญญาโทอีกรอบหนึ่งอะเป็นคำถามที่แบบเป็นคำถามซ้ำถามซ้อนถามซ่อนเงื่อนมากๆนะครับอ่ะนะเดี๋ยวมันมีคนมาตอบนะครับผมซึ่งแบบเป็นคอมเมนต์กันยาวอะแต่ว่าผมไม่อ่านคอมเมนต์แล้วกันเดี๋ยวจะสร้างความแตกแยกนะครับมีคนคนนึงนะครับผมเขามาตอบว่าบอกชื่อก่อนแล้วกัน Love Disney Princess CH นะครับเขาอ่ะบอกผมจะตอบเหตุผลที่เฮ้ยทำไมช่องเนี่ยเขาถึงทำไมช่อง3ถึงปลดพนักงานทำไมช่อง3ถึงจะขาดทุนไหมช่อง3ทำไมถึงคืนช่องอะไรเนี่ยคือคำตอบเนี่ยเขาก็อยู่ในนี้อีกแล้วแต่ว่าถ้าใครอยากฟังเต็มๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวของเกี่ยวกับช่อง3ที่ยุบช่องไปแล้วก็ปลดพนักงานเนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดให้ทุกคนฟังเป็นคลิปไปเลยดีกว่านะครับผมคลิปนี้ไม่พูดถึงแล้วกันข่าวมันยาวมากผมไปนั่งอ่านละตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะขออ่านคอมเมนต์ของ Love Disney ก่อนแล้วกันนะเขาบอกว่าไม่ได้ปลดพนักงานอย่างไม่เป็นธรรมนะถ้าไม่ให้ปลดออกจะให้ช่องเขาแบกไว้หรอในเมื่อทีวี2ช่องที่เคยทำก็ยุบไปแล้วเพราะแบกไม่ไหวแบกคนเดียวไม่ไหวฉันมันกำลังจะตายค่าใช้จ่ายมันเยอะแถมขาดทุนอีก ที่ถามว่าขาดทุนไหมอันนี้ก็ตอบนะขาดทุนจะให้ช่องเขาแบกต่อไปแบกคนเดียวไม่ไหวฉันนี่จะทำยังไง ช่องปิดจนต้องปิดช่องปลดออกแต่ช่องก็ให้เงินชดเชยนะไม่ได้ไม่เป็นธรรมเลยนะไม่ให้ปลดออกได้ไงคืนไป2ช่องก็ต้องปลดออกถ้าไม่ปลดออกจะให้ตกงานกันทั้งบริษัทเลยหรือไงล่ะอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะประมาณนี้แหละเป็นการตอบแบบรวบๆนะครับผมซึ่งก็อย่างที่เขาบอกแหละคือบริษัทเขาคืนช่องไปแล้วมันไม่มีช่องนั้นแล้วอ่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรไงคือช่องมันไม่อยู่อ่ะแล้วช่องเขาก็จ่ายค่าทดแทนให้อยู่แต่มันก็มีคนออกมาแย้งนะครับผมว่าเอ้ยทำไมเหตุผลที่เขาแย้งก็คือทำไมบางคนถูกออกบางคนไม่ถูกออกนะครับตรงนี้มันเป็นเรื่องราวที่แบบว่ายังไม่ได้วิเคราะห์ชัดเจนผมอ่านไปรอบเดียวนะครับผมก็รู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของทางผู้บริหารแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของทางช่องนะครับผมซึ่งมันมี HR ชุดใหม่นะครับผมฝ่ายบุคคลนะครับชุดใหม่เนี่ยเข้าไปบริหารแทนซึ่งทางช่องเนี่ยที่คนที่เขาไม่ปลดออกเนี่ยเพราะว่าพวกนั้นเนี่ยยังเป็นทรัพยากรที่มีผลประโยชน์นะครับผมต่อองค์กรอยู่นะ เรียนบริหารมาก็ได้ใช้พูดจริงจังก็วันนี้เหรอวะไม่คิดว่าผมจะต้องมาตอบคำถามอะไรแบบนี้เลยนะโอ้โห นะครับผมนั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสรุปยาวๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนการตลาดใหม่จะเปลี่ยนเขาเปลี่ยนผู้บริหารใหม่ซึ่งการดำเนินของการทำงานเนี่ยมันก็จะถูกเปลี่ยนไปสังเกตตอนหลังๆไหมว่าช่อง3เนี่ยเอาละครเนี่ยลง LINE TV แหละนะครับผมซึ่งผู้บริหารใหม่เนี่ยเขาก็นั่นแหละมาจากไลน์นั่นแหละอ่ะเดี๋ยวค่อยพูดกันแล้วกันพูดเดี๋ยวไปตอบคำถามข้างบนก่อนแล้วกันนะครับผมอยากให้ทำคลิปหาสาเหตุว่าทำไมไอ้โหดเลวดีอย่าให้กูเจ็บอย่าทำให้กูเจ็บทำไมมันถึงเกลียดช่อง7แล้วสืบว่ามันได้เงินจากช่อง3เท่าไหร่ต้องบอกก่อนว่าผมไม่รู้ว่าทำไมเขาเกลียดช่อง7และเขาเกลียดช่อง7หรือเปล่าและจะให้ผมไปสืบได้ยังไงผมไม่รู้จักเขานะครับผมเขาได้เงินจากช่อง3เท่าไหร่ผมไม่รู้หรอกว่าเขาได้เงินจากช่อง3เท่าไหร่เขาอาจจะไม่ได้ก็ได้เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบช่อง3มากนะครับผมอาจจะเป็นคนที่แบบว่าชอบผลงานของช่อง3มากๆเลยอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เกลียดนะเขาอาจจะไม่ได้เกลียดเขาอาจจะแค่แบบแค่อยากแสดงความคิดเห็นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็เป็นสิทธิแล้วกันจริงๆแล้วผมก็อยากให้เขามาเข้ามาคอมเมนต์นะผมอยากให้เขาเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปนี้มากเลยนะว่าเขาเนี่ยอยากให้ผมอะไรทำอะไรหรือยังไงนะเขาอาจจะเข้ามาดูคลิปผมก็ได้แต่ว่าเขาไม่เม้นเพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้พูดถึงละครช่องไหนมันก็เลยไม่มีอะไรให้เม้นใช่ไหมครับ แต่ว่ามีหลายคนนะบอกให้ผมเนี่ยบล็อกโหดเลวดีนะครับผมไม่บล็อกเขาหรอกเพราะว่าเขาก็เป็นหนึ่งในความคิดเห็นนะครับผมของแต่ละคลิปคือทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นได้นะคือถามว่าผมบล็อกคนไหมผมบล็อกเหมือนกันนะผมบล็อกคนที่ด่าผมโดยที่ไม่มีสาเหตุนะครับแต่โหดเลวดีเนี่ยเขาเคยพาดพิงถึงผมอยู่เหมือนกันนะบางคลิปนะนานแล้วนะแต่ผมก็ปามเข้าไปทีนึงนะเขาก็ไม่ได้มาพูดถึงเกี่ยวกับผมอีกนะครับเขาก็บอกว่าผมเนี่ยเป็นติ่งแอดเหมือนแอดเป็นติ่งช่อง7หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเขาก็หัวเราะผมก็บอกว่าผมไม่เป็นติ่งช่องไหนผมทำคลิปของช่อง3เนี่ยมาก่อนที่จะทำช่อง7ซะอีกนะครับเพราะว่าผมทำละครบู๊อังกงอังกอร์ตั้งแต่ช่อง3เนี่ยที่เอามารีเมคอะไรเงี้ยผมพูดถึงช่อง3ตลอดผมก็เลยอธิบายให้เขาฟังไปคือมันมีเหตุผลน่ะมันก็ต้องเข้าใจใช่ไหมผมไม่ใช่ติ่งช่องไหนต้องบอกไปเลยนะครับเขาก็เคยพูดถึงผมเหมือนกันนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้บล็อกเขาเพราะเขาก็ไม่ได้มาแบบเฮ้ยด่าผมนู่นนี่นั่นผมอะไรเงี้ยคือถ้ามันเยอะถ้ามันอะไรผมทนไม่ไหวผมก็บล็อกอะไรจริงๆนะแต่ว่า มันมีบางคนนะครับผมที่เข้ามาแบบว่าเฮ้ยมึงทำคลิปคุยอะไรวะเฮ้ยมึงแบบใช้คำหยาบคายทำคลิปด่าพ่อล่อแม่อะไรเงี้ยคือด่าผมคืออันนั้นเนี่ยรับไม่ได้นะครับอันนั้นคือรับไม่ได้นะเพราะว่าคือเราเป็นคนเสนอความคิดส่วนมากเนี่ยจะโดนคลิปมโนเนี่ยซะบ่อยแต่ว่าบางทีผมก็ไม่ได้สนใจเพราะว่ามันเป็นสิทธิของคุณผมจะทำคลิปมโนมึงนี่มโนตลอดเลยนะช่องนี้เป็นช่องมโนอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ว่านะครับเพราะว่ามันก็เป็นสิทธิของคุณซึ่งเราก็อยากอธิบายเราอยากพิมพ์อธิบายยาวมากเลยนะว่าแบบเฮ้ยคลิปที่เราไม่มโนคลิปสาระคลิปข่าวเรามีเยอะมากนะมโนเนี่ยนานๆที่เราจะทำสักคลิปหนึ่งแต่พอคุณมาดูคลิปมโนของเราบ่อยๆคุณก็หาว่าเราเป็นสายมโนอย่าไปเชื่อมันอะไรเงี้ยมันไม่ได้พูดเรื่องจริงเคยมีคลิปหนึ่งนะครับเขาเห็นผมมโนเล่นๆไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งผมทำคลิปชุมแพเขามารีเมคจริงๆทุกคนก็เคยได้ดูใช่ไหมพอผมมาทำคลิปชุมแพ แล้วทีนี้ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่ามโนตลอดเลยนะ ทั้งๆที่ผมเอาภาพจริงมา ผมก็เลยอธิบายเขาว่าเอ้ยมันเป็นไปดูข่าวนะ มันมีคนเขาอะช่อง3เนี่ยเขาทำจริงเปิดกล้องไปแล้วกำลังจะ on air เขาบอกว่าอ๋อไม่ได้ดูข่าวก็เลยไม่รู้ <laughs> แค่นั้นแหละเหรอด่าผมแล้วคือคำตอบผมแค่นั้นอ่ะมันมีคนเยอะแยะมากมายนะครับผมถ้าคุณเห็นคอมเมนต์อะไรที่ไม่ถูกใจอ่ะคุณอยากปะทะเรื่องของคุณเลยผม <laughs> ไม่ได้สนับสนุนแต่ว่าถ้าคุณไม่แบบไม่ไปตอบโต้กันอ่ะมันก็ต่างคนก็ต่างอยู่คุณก็เม้นของใครเม้นของมันนะอันนี้ผมก็ไม่ห้ามนะคุณจะด่ากันจะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ว่านะครับผมก็แล้วแต่มันเป็นสิทธิของพวกคุณน่ะมันเป็นสิทธิของพวกคุณผมแค่ขอบคุณที่พวกคุณเข้ามาดูนะครับผมโอเคครับคำถามสุดท้ายก็ได้จบลงไปแล้วนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปที่พูดยาวมากอธิบายยาวมากนะครับโอเคฮะเดี๋ยวนะถ้าใครดูคลิปนี้แล้วเนี่ยแล้วอยากให้ผมนะครับผมทำ Q&A นะครับผมตอบคำถามเรื่องอะไรเป็นเรื่องส่วนตัวของผมก็ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำคลิปก็ได้ไม่ว่าผมจะตัดต่อยังไงใช้โปรแกรมอะไรคุณสร้างรายได้เยอะไหมทำยอดวิวเท่านี้ได้รายได้เท่าไหร่ถามได้หมดนะครับผมสิ่งที่คุณอยากรู้นะถามเกี่ยวกับคอร์ดกีตาร์เกี่ยวกับการร้องเพลงเกี่ยวอะไรอย่างนี้ก็ได้หมดนะถ้าผมรู้ผมก็มาตอบนะครับอยากให้ทำคลิปอะไรทำคลิปหนังพูดถึงใครอะไรอย่างเงี้ยถ้าผมทำได้ผมก็จะมาพูดเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปใครยังไม่ได้กด Subscribe ช่วยกดหน่อยนะครับผมโอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป